สวัสดียามบ่ายค่ะ อากาศหนาว สิบกว่าองศานะคะ แต่ว่าแดดจ้า อ่านุ้ยก็ออกมาเดินนะคะ รับแสงแดดแล้วก็จะอัปเดตนะคะ ก็นุ้ยก็ฟังคลิปหลายคนนะคะ แล้วก็คนไทยด้วยที่เหมือนกับเขาอ่าอ่าทำนายนะคะว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่อยู่อเมริกา เขาก็ทำนายว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในช่วง สามสี่ เดือนข้างหน้านะคะสำหรับคนไทยก็ทำนายว่าน้ำท่วมนู่นนี่นั่นนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้น ความจริงอ่ะมันก็เกิดขึ้น มากับพวกคือกับจิตของเราด้วยสมองของเรานะคะ ถ้าเราคิดว่าอะไรมันดีขึ้นมันก็ดีขึ้นนะคะ ความจริงเกิดขึ้นเท่ากับความเข้าใจของเรา ถ้าเราเข้าใจว่าทุกอย่างมันดี มันก็ดี เข้าใจไหมคะอ่าตอนนี้อนุ้ยเข้าใจว่าทุกอย่างมันดีขึ้น เราเรารู้ว่าทุกอย่างมันดีขึ้นสำหรับเรา แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นมันดีขึ้นหรือเปล่า ทุกอย่างนะคะอ่าอย่างอย่างยกตัวอย่างที่มีเพื่อนใน Facebook คนหนึ่งนะคะก็คือคือเขาติดตามอนุ้ยมานานแล้วแหละ ทุกครั้งที่เขาทำอะไรดีขึ้นเขาก็จะมาเล่าให้ฟัง ทุกครั้งที่เขาปรับความคิดดีขึ้นเขาก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วทีนี้วันวันนี้นะคะเขาก็ส่งข้อความมาว่า เนี่ยเขาฟังคลิปที่อนุ้ยแชร์ไปใน Facebook บอกว่าตื่นเช้ามาให้บอกว่าทุกอย่างดีสำหรับฉัน แล้วพอเขาขับรถไปมีคนมาเบียดเขาอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เหมือนกับอารมณ์ไม่ดี คือใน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 ข้อความนะคะ ทีนี้อนุ้ยก็บอกว่าคือทุกอย่างให้มองว่ามันเป็นการดีนะคะ คือจักรวาลการที่มีคนมีรถมาเบียดเขาเนี่ย จักรวาลอาจจะส่งสัญญาณมาอะไรสักอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น อย่างเช่นตอนที่อนุ้ยไปไปกับสามีนะคะ ไปหาหมอทุกเดือน แล้วเดือนก่อนที่จะแม่จะเสียชีวิตนะคะก็ คล้ายๆว่าอ่ามี ยางรถอ่ะ เขาเขาขับขึ้นเขาเลี้ยวเข้า ปั๊มน้ำมันแล้วไปเหยียบ ฟุตบาทแล้วยางแตก เราก็ต้องไปเปลี่ยนยาง เสร็จแล้ว เดือนต่อมาแม่เขาก็เสียชีวิตนะคะ แต่รู้ไหมคะ จากเหตุการณ์ที่ร้ายๆสองอย่าง อีกไม่กี่เดือนต่อมาพอแม่เขาเสียชีวิต สามีอนุ้ยก็หายจาก หายจากอาการที่ว่า ปวดหลังเรื้อรังมานาน นี่คือสัญญาณที่อะไรร้ายๆที่มันเข้ามาในชีวิต มันจะเด้งขึ้นมาดีมากคือแบบจาก จากที่เราต่ำสุด มันจะเด้งขึ้นมานะคะมันจะเด้งขึ้นมา ดีที่สุด ก็คือให้มองเห็น สิ่งที่ดี ให้ให้คือให้มองหาเลยว่าสิ่งที่ดีกำลังมา นี่คือสิ่งที่เอ่อนุ้ยกำลังจะบอกนะคะ สำหรับคนที่โดนรถเบียดเนี่ย อาจจะมีอะไรที่ดีกำลังมาก็ได้หรือ หรือว่าเรากำลังถูก จักรวาลเตือนมาว่าอะไรบ้างที่เราจะต้อง ล้างออกคือเราไม่รู้นะคะเราไม่รู้ เราจะต้องใช้จิต จิตใต้สำนึกคือเราจะต้องใช้ ความละเอียดอ่อนมาก การที่เราจะให้ความละเอียดอ่อนก็คือ ให้มองทุกอย่างในแง่ดีให้ปรับ ระบบประสาท สัมผัสของเราเนี่ย ในร่างกายของเรานะคะ ให้อยู่ในการเสถียรมากที่สุด การที่เราจะดึงดูดก็คือการที่เรา ปรับระบบประสาทสัมผัส อารมณ์ของเราให้เสถียร นี่คือการดึงดูดที่ดีที่สุดนะคะถ้าเราแบบ วูบลงวูบขึ้น การดึงดูดเราจะไม่เสถียรนะคะก็เหมือนไฟช็อต ไฟขึ้นไฟลงอ่ะ เครื่อง ใช้ไฟฟ้าก็คือตัวเรามันจะวูบขึ้นวูบลงมันจะไม่ดึงดูดมันจะไม่โฟลว์พลังงานจะไม่โฟลว์นะคะ เพราะฉะนั้น แม้ว่าเรา แม้ว่าเราอะ จะคิดว่าเราเสถียร แต่ร่างกายเรา ระบบประสาทสัมผัสที่ละเอียดอ่อนในตัวเราเนี่ยเขาจะรู้นะคะ ว่าเราเนี่ยเสถียรแค่ไหน ลึกๆเราเสถียรหรือเปล่า หัวเรายังคิด กังวลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คืออย่างอนุ้ยเนี่ยนะคะ ใช้เวลานานมากที่จะ ให้ความทรงจำ <coughs> ลืมแล้วก็ ไม่คิดวน พอนุ้ยกลับมาจากเมืองไทยครั้งนี้นะคะ ตื่นเช้ามา ในหัวแต่ในตอนเช้าเนี่ย ตื่นเช้ามาเราไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย นอกจากจากนอกจากที่จะคิดเรื่องว่า วันนี้ดีที่สุดสำหรับฉัน คือเราจะต้องใช้เวลามันล้างไอ้พวกความความทรงจำเก่าๆอ่าอัตตาเก่าๆ ออกไปให้หมด มันใช้เวลานานมากนะคะอ่าแม้ว่าเราจะพยายามทำให้มันออกไปก็แล้วแต่ แต่ว่าเมื่อเราทำแบบสม่ำเสมอ ถ้าเราทำไปสม่ำเสมอนะคะสามสิบวันหกสิบวัน อยู่ๆมันก็พรุบหายไปเลยอะ่ะ นี่ก็คือการที่เราทำสม่ำเสมอนะคะ เราจะมันจะหายไปเอง ตรงนี้แหละค่ะ นุ้ยคิดว่านะคะถึงแม้ว่าอะไรมันจะเลวร้ายในโลกภายนอก ให้เราคิด ให้เราปรับสถานภาพความคิดของเรา แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ diet diet ทั้งอาหารทางกายภาพและ diet ทั้งอาหารทางจิต ก็คือแบบเรางดข่าวทุกชนิด นี่ก็คือการที่เราเราจะเข้าสู่เสถียรภาพเสถียรทางอารมณ์ของเรานะคะ เพราะว่าอารมณ์ของเราเนี่ยถ้าเหวี่ยงนะคะ เราจะไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลย แล้วก็ถ้าเราเสถียรเราก็จะอยู่ในพลังงานที่ flow ในพลังงานที่ลื่นไหลเหมือนกระแสไฟฟ้าที่เข้ามาในถ้าเราเสียบปลั๊กเนี่ย ตู้เย็นเนี่ย ถ้ามันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ถ้ากระแสไฟมันวูบขึ้นวูบลงตู้เย็นก็จะเสียเร็วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอตัวเราก็เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้า เราต้องให้อารมณ์อารมณ์มันเสถียรก็คือ การเสถียรก็คือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเราได้ดี พลังงานจากจักรวาลไหลผ่านเราได้ดีแล้ว ทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาอะไรเลย พลังงานนั้นข้อมูลนั้นมันจะมาหาเราเองนะคะ อันนี้คือสำคัญที่สุดก็คือ diet นะคะ โอเคค่ะแอนนุ้ยก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ